พูดความจริง
เวอร์เสียง
เสียงแม่แซม
เพิ่งกลับมาจากงานเหมือนกันค่ะมาไลฟ์สดเป็นดูไลฟ์สดต่อใช่ก็วันนี้ก็จะมาพูดถามข่าวถามข่าวน้องๆโตเกียวที่ไหนเป็นไงบ้างเพราะว่าเลิกงานแล้วเราก็อยากแบบว่ามาพูดคุยกันบ้างนะที่แบบว่าทำงานกันทุกๆวันออกงานกับซูมือ ถามข่าวถามข้าวว่ามีปัญหาการงานบอเพราะว่าอย่างอาทิตย์หนึ่งล่ะเขาให้งานซูมือเขากับว่าเดี๋ยวประชุมกันอะไรอะไรมาไม่ค่อยได้ประชุมเนาะ
ใช่
ประชุมแบบว่าแต่เฉพาะแบบ ไม่ใช่แบบเนี้ย
สโคปงาน
เออแต่ประชุมถามข่าวสารทุกข์สุขดิบมีแฟนหรือยังมีความรักหรือยังอะไรก็ยังไม่ได้ถามตอนนี้ตอนนี้มีความรักไหม
ว้าว
ตอนนี้มีความรักไหม
ว้าว
พี่กีพี่กีมีความรักไหม
ไม่มีเลยเพราะว่า
โสดค่ะ
ทำงาน
นี่
เดียวตั้งใจกับงานมากก็
ตอนนี้มาจากช่องไหนมาจากช่องไหน
สอบแบบดารา
สีแกมมีไหม
ไม่มีไม่มีจริง
ชอปเปอร์มีแฟนไหม
ไม่มีครับถ้ามีจะไม่โฟกัสงานเลย เลยไม่มี
อ๋อ
พี่แม็กมีแฟนไหมพี่แม็กน่ะ
ไม่มีครับโสดครับ
เดี๋ยวเอามือขึ้นมาดีๆ พี่ข้ามที่นี่เลยก็ได้ เอาแบบถ้าจะถามก็แบบ
ลองเอียงมาก
ต้องถามไหมล่ะ
แรง
อาเจนนี่ก็แล้วกันเจนนี่เป็นไงบ้างสถานะตอนนี้โทรศัพท์ใครว่าสั่น
แต่งเขาเราเธอ
ใช่ค่ะจังหวัด
ความรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีเป็นจังสี
เพลงหรือเปล่า
บอเดอร์บอเดอร์
เพลงหรือเปล่า
โทรศัพท์ใครสั่น
ไม่มีไม่มีค่ะ
ใครสั่นหรือเปล่า
ใครสั่น
ใคร ใครซันนี่เจนนี่หรือเปล่า
ใครใคร
ว่าว่า
ใครสั่น
นี่แหละคำว่าเอียด
มันอยู่
บอเห็น
ห้องห้อง
เสียงฟูไงฟูมีความรักไหม
กำลัง puppy love ครับผม
อ๋อ
ตอบแบบ
ผู้สูตรได้ว่ะ
puppy love ครับ
อ๋อก็คือ puppy love เลยแบบว่าเป็นช่วงแบบพูดคุยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อพูด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าภาษาอะไรเขาเรียกว่าอะไรสมมติ puppy love
ส่งหวานส่งหวานค่ะส่งแรก
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คบกันแต่ว่า
คนคุยคนคุย
รักเลยเตยหอม
ตายแล้ว มีคนผูกต้นรัก
นิดหน่อยครับ
ไม่น่าเชื่อ
แต่ว่าผูกกับผู้ชาย
ทีม ฮะ
นี่ครับนี่ puppy love กับพี่กีตาร์ครับ
ไปการข้อแล้ว
น้องอาร์ตน้องอาร์ตน่ะอาร์ตอยู่ไหนไม่เห็นเลย
จะปีใหม่แล้วยังไม่มีเลยขอนะครับผม
ขออย่าง
ขอ ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
อาร์ตเป็นคนรักไหมเอาดี
ไม่มีครับผมตั้งใจทำงานถู
ๆถ้าโกหก อี พี นี้มาอะไรไม่ขึ้นนะ อี พี ยี่สามเจ็ดนี่
สาธุครับ
มาจะน้อยแล้วใครโกหกอ่ะ
ฮะแล้ว
ถ้าใครโกหกอะไรมันจะน้อยลงนะ
ถ้าไม่โกหกมาเยอะๆใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเจอกัน
เจอกัน
เอาอะไรวะ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวอะไรวะงงมุกบอสตัวนี้หัวมันเอออยู่ไม่เห็นงานมากเลยนะฮะ
ไม่มีความรักเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่เราก็ถามข่าวถามข่าวเนี่ยลูกๆโตเกียวเป็นไงบ้าง เอฟ ซี จะได้รู้ไปด้วย
ว่าแต่ครับมันทั้งหัวใจเนี่ยเป็นทางไหนแน่นอน
เออถามลูกน้อง
เดี๋ยวหายพบกันสิ
มีภาษาอะไรมา
บอกไม่แต่คุณไม่แต่คุณไส้เข้ามาอาซิแกเป็นไงบ้าง
ไม่มีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ก็ไม่มี
จะโทรคุยกับพี่บอลทุกวัน
และเมื่อกี้ก็
ไม่ได้คุยพี่ชายใช่ไหม
พี่ชาย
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 บอก
ครูจินจัง
ก็ก็วายุก็กำลังจีบอยู่แต่ไม่รู้จะติดไหมครับ
แล้วมึงหนาที่ลูกสิ้นเนี่ย อ๋อคือได้ปะนี่
ยอมรับส
ไอ้นายพี่จังคือได้ปะนี่ คือได้ละเงิน
เออ
อีโอยโอยชินจัง
บอครับ ตอนนี้ครับถือว่าอยู่ในช่วง ศึกษาในพระธรรมอยู่นะครับแม่นเสร็จแล้ว เราก็ต้อง
มงเสียงคล้องมา เสียงคล้องมา
แสงออกจากหลังครับจัง
ลืม
เอาสแตมเร็ว
ไม่มีค่ะไม่มีอยู่แล้วค่ะ เอา
เนี่ยเนี่ย มากันเนี่ย
ไม่มีหัวจังสีค่ะหนู
จอมโบ
ไม่มีค่ะไม่มีเลย
ไม่มีเลย
คนคุยก็ไม่มีเลย
นิวก็สั่นเลย
โอ้ยยังทวงไหล
ไม่มีความรักเนาะ
ไม่มีค่ะ
ช่วงนี้ก็
รักเพื่อ
ช่วงนี้โฟกัสโฟกัสอะไรตอนนี้
โฟกัสกับเรื่องงานค่ะทำงาน
อืม ไม่มีคนเข้ามาแบบจีบไปหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
จีบได้นะ
หน้าหัวจีบได้ค่ะก็มาจีบกันบ้าง
บอสสแกนให้ได้คนนี้ รวยใหญ่ยาว
ว้าว
แต่ว่าชอบผู้หญิงไอ้ชอบผู้หญิงชอบผู้ชายนี่
ชอบผู้ชายแล้ว ชอบพี่เจน
หนาวนะ
หนูพูดเล่นหนู
มีข่าวแล้วสแตมแบบ
กดปุ่ม
หล่อเด้อ
ไม่หมายถึงว่ากดกดกันอย่างนี้ไงสลับสลับสวิตช์ได้
ไหนว่า
กองมายุลา
ฮะ
กองมายุเป็นไงบ้าง
ก็ที่เป็นข่าวครับก็เฉลยหมดแล้วก็ไม่มีอะไร
มีแต่ลูกเรา
ฮะ ไปถึงไปข่าวไหน มันข่าวมันเยอะมึงต้องบอกว่าข่าวไหน
เออ
มีอะไรเพิ่มเติม
โตเกียวมีข่าวทุกวัน
ก็ ทำอย่างเหรอ
มีมี
ความรักบอมีความรัก
มันมีอย่างที่ก่อนคนคนที่บอกบหูบอไม่ข่าวไม่บอ
ก็ก็มีซุ่มไว้อยู่
อ๋อไม่รู้
อะไรคือซุ่มนี่เด้กับซุ่มนี่เด้หัวหลอนๆ
ลูกชิ้นลูกชิ้นปลาในบ่อ
จริงก็หัวหล่อนยังไง
ว่าเรา
หัวคนนึงไม่ได้
ถ้าให้ลูกชิ้นเนี่ยว่าไม่เป็นหน่อยไหม
โอ้ย
หนาเซเว่นเหรอ
ลูกชิ้น
แบบว่าลาลัดบอก
ลูกชิ้นดิบลูกชิ้นดิบ
อ่าน้องลีโอเป็นไงบ้างลูกมีความรักหรือเปล่าช่วงนี้
ไม่มีครับผมเอ่อ one night stand ก็พอ
โอ้
ยังไงมันไม่สเตน
สู้เขาเขาของข่าวคนดังคนด้วยฉันเขามาบอก
หยอกนะครับหยอกหยอกหยอก
ลีโอไม่มีไม่เคยมีคนมาจีบไหมลูก
มี
เราเป็นศิลปินโตเกียวเราหน้าขาวขนาดนี้เราไม่มาจีบไหมลูก
มีครับมีคนมาจีบอยู่แต่ว่าอยากได้คนที่หน้าขาวกว่า
งั้นหนูต้องไปหาพวกขายอันอันพวกขายแป้งโรงงานแป้งอะลูก
ผู้หญิงหรือผู้ชายมาจีบ
ผู้หญิงครับผู้หญิงมาจีบผู้หญิงมาจีบเยอะมาก
ผู้ชายมีไหม
มีครับผู้ชายก็มาจีบ
ผู้หญิงหน้าขาวก็พี่น้ำด้วยเหรอลูก
ผู้หญิงหน้าขาว
น้องลีโอถ้าเกิดผู้หญิงอ่ะผู้หญิงประเภทไหนที่มาจีบหนูแบบประมาณไหนแบบ
เป็นแบบ
ประมาณกลุ่มกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาหาหนู
เป็นปฐมครับปฐมเด็กน้อยปฐมมาจีบครับส่ง
เขาบอกว่ากล้องไปตอบคำกวมชิบหายเขาบอก
ก็มีอย่าง
ปฐมมาจีบ แล้วถ้าเกิดเป็นผู้ชายเอาเป็นกลุ่มประมาณไหนมาจีบหนูกลุ่มประเภทไหน
สูงไหม
อายุอายุช่วงไหนหรือว่าเป็นคนประมาณไหนแบบมาจีบลีโอสมมติ
เป็นคนแบบเป็นอ่าอยู่ในวงหมอลำเป็นส่วนมากครับ
โอ้
อย่างเช่นวงไหน
คอนบอย
ไอ้ต้าวทั้งหลายเหรอต้าวอันตามบอลมูเหรอ
ใช่ครับตามทั้งหลาย ก็อาศัยได้ชุดฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับได้ชุดฟรี
อะไรฟรีนะ
ก็ละเขาก็มาจีบเขาก็เอาชุดมาจีบเอาอะไร
ชอบซื้อฟรีไม่ชอบกูบี้ลูก
เอา
อย่ารอเล่นเลยกับคุณบี้
พี่รอเดี๋ยวครูพี่เขามีระบบหลายจูนนะจูนระบบนะ เขาแรงนี่
ผมแล้วค่ะเหลือบอส
บอสไม่เห็นเด็กบอสไม่มีเห็นใครมาหาบอสไหมล่ะไม่มี
ครับมันนอนทำงาน
พวกเธออาจจะมีอะไรปกปิดได้แต่ว่าฉันไม่มีใครมาหาฉันดี
อ๋อ
เพราะว่าฉันก็อยู่อย่างนี้ฉันก็บ้าๆบอๆอย่างนี้ อยู่กับอยู่กับ
อ๋อโอเคค่ะโอเค
จริงๆไม่อันนี้พูดแบบเป็นการคือไม่มีถ้ามีก็จะบอกว่ามีเลยแต่ว่าผมมีคือกันเพราะว่าเวลาทำงานตอนนี้ทำงานเยอะมากขึ้น
ทำงานมายี่สิบห้าชั่วโมง
ใช่ ไม่ถามว่ามีคนมาจีบอก็บมี่ดิ
แม่ครับชี้แจงไว้ความ
เป็นเพราะว่าไม่เป็นเพราะว่าเขาคิดว่าเราเรื่องเยอะหรือเปล่าเขาไม่รู้อ่ะอยากให้เขามาจีบอะไรแต่บ
อาจจะเป็นเพราะว่าบอสเหตุงานนะครับผมมีเวลา
ไม่ไม่ไม่เขาจะอาจจะใช่ว่าเขาอาจจะว่าฉันเป็นคนเยอะเป็นคนเรื่องมากเป็นแบบเป็นภาพแบบเยอะๆเป็นอย่างนี้ไม่มีใครเข้ามาจีบเลย แต่อยากมีอยู่ตอนนั้นบ่มีอยู่ดีพี่น้องอันนี้คำตอบจากลีโอโดนทุกดอกเขาบอก อยากได้หน้าขาวกว่าเดี๋ยวต้องหาสปริงซอง
สปริงซอง
แป้งสมัยก่อนเลย
สปริงซอง
สปริงซองนะแต่สปริงซอง
แป้งสปริงซองเลยที่มาบาท
ปูยาตา
กวนอิม
พี่เกียร์
ไม่ถ้าอยากได้แฟนคลับต้องไปงานนิ้ว เยอะมากด้วยงานนิ้ว
แต่สปริงซองก็คุณจัด
ไม่รู้จักพี่เกียร์ได้ไหมเหรอทำไม
จะสิ้นปีแล้วจะสิ้นปีแล้วเป็นไงบ้างเงินทองที่มาอยู่โตเกียวมิวสิกเรามาอยู่กันต้นปีเนาะต้องถามก็บอกว่าเรามาอยู่กันประมาณเข้าเดือนที่เจ็ดแปดแล้วเงินทองมันต้องพากันมีบ้างหมดบ้างอ่ะเดี๋ยวจะถามทีละคนว่าการเงินของคนเป็นคนแต่ละคนเป็นไงบ้างอ่ะตอนนี้เอาถามปิดท้ายเรื่องความรักก่อนว่าใครโสดยกมือขึ้น เดี๋ยวขอแผนนิดนึงนะ ใครโสดยกมือขึ้นไม่มีแฟนไม่มีความรักยกมือขึ้น
ยกดีๆคุณครู
โอ้โหอันนี้คือคนโสดถ้าต่างคนโสดนะครับค้างๆไว้นะครับเดี๋ยวจะแผนเรื่องนะครับ
ส่วนมันมี
อันนี้โสดหมดเลย เจนนี่ความรักเป็นไงบ้างตอนนี้อ่ะคนจุดคนเดียวที่มีความรักณเวลานี้ชัดเจนที่สุด
ตัดไป
ตอบแบบไม่ดาราก็ดีค่ะ ก็ก็ดีแบบว่า เหมือนเจออะไรแย่ๆมาก็ค่อนข้างที่
ไม่ถามถามถามตอนนี้อาจจะไม่มันให้ถามไป กี่อาทิตย์ที่แล้วนะ เดือนที่แล้วบอกหรืออาทิตย์ที่แล้วบอก
สองเดือนก่อนสองเดือนก่อนมันมัน
สองสองเดือนกว่า
สองเดือนนิด
ก็
เป็นไงบ้างกับอันนี้พี่อ้อยพี่ฉอดเนาะกับความรักครั้ง
นับไม่ถ้วน
ไม่ครั้งปัจจุบันดีกว่า
อ๋อปัจจุบัน
เออ
ก็ก็ดีค่ะเข้าใจกันพี่เขาโตกว่า แล้วก็มันเหมือนว่าอยู่ด้วยความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆสบายๆเป็นคนบานๆธรรมดา
ความรักครั้งครั้งที่ผ่านมาแต่หลายครั้งก็สอนให้เรา
ก็หนักอยู่
เข้มแข็งขึ้นถูกไหม
เข้มแข็งขึ้น
อะไรสอนเราบ้าง
ก็เรื่อง
รวมรวมรวม
รวมๆก็เป็นเรื่องแบบว่า เป็นคนใจอ่ะ <laughs> เป็นคนใจแล้วเป็นคนที่แบบว่า support แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ารักใครรักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอพอแบบว่าบางทีจะแบบโดนแบบเรื่องแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ต่างๆนานา
ใช่
ก็สรุปว่ามีคนเดียวที่ไม่โสดคือคุณเจนนี่ ซีโฟนะครับนอกนั้นก็โสดสามารถ บูดบายได้สามารถ
บุญ
มาจีบได้
จีบได้จีบได้ไหม
<laughs>
ตอนนี้
จีบได้
ตอนนี้ถ้าเกิดมีคนมาจีบให้จีบไหมน้องชอปเปอร์
ให้จีบได้ครับ แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดกันก็คือมาจีบได้ แต่ถ้า
ทุก
จะติดไหมแค่นั้นแหละ
อืม
<laughs> ไม่คือ
จีบยากเหรอ เป็นคนจีบยากเหรอ
ไม่ก็มันมันมันต้องดูว่าเขาจะเข้ากับเราได้หรือเปล่าครับใช่จริงๆอันนี้ไม่ได้ตอบดาราคือ
คนแบบไหนถึงจะเข้ากับชอปเปอร์ได้
โอ้ต้องต้องจริงๆต้องเข้าใจเพราะเราทำงานเราไม่ค่อยมีเวลาว่างเหมือนบอสเลยบอสก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเหมือนกันก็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 จะแบบเราก็จะโฟกัสกับงานแล้วก็เต็มที่กับงานมากกว่าอะไรเงี้ยครับถ้าถ้ามีคนมาจีบก็จะแบบ มีถามว่ามีคนเข้ามาไหมตอนนี้มีมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าแค่เข้ามาก็ก็หายไปก็
คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นเคอรี่เป็นแก๊ปเป็นอะไร มาทุกวัน
ไม่ก็คือมีไม่ไม่ไม่
เจ้าชู้บอเจ้าชู้บอ
ไม่เจ้าชู้ครับเป็นคนไม่เจ้าชู้
คูกีต้าถ้าถ้าตอนนี้คนดูอยู่เขาอยากมาจีบมา แบบชื่นชอบแอบชอบอยู่แล้ว ตอนนี้คือเปิดใจให้คนเข้ามาแบบพูดคุยได้ไหม
จริงๆคือได้แต่กีตาร์น่ะเป็นคนเงื่อนไขเยอะอย่างแรกอันดับหนึ่งเลยตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยคือจะต้องเป็นคนที่ยอมรับในงานของกีตาร์ให้ได้ก่อน
เออเออ
แล้วเป็นคนไม่ได้ต้องตัวติดกันหรือว่าต้องคุยเต็งเขาเราเธอคือถ้ายอมรับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนก็จะมีสตูดิโอต้องรักน้องเรา
อืม
ทุกคน
ถ้ารักฉันต้องรักทีมงานฉันด้วย
ใช่ต้องรักทีมงานด้วยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเราเงื่อนไขเยอะไปหน่อยมันก็เลยไม่มีจนถึงปัจจุบันนี้
น้องเวฟล่ะถ้าแบบมีคนแบบสาวๆแม่ๆมาจีบอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ครับ
อายุสี่สิบจีบอายุสี่สิบจีบได้ไหม
ชอบเลยครับ
ไม่กลัวหรอไม่กลัวเขาแบบแบบว่าอุ้ยอายุเยอะกว่าเราดูเป็นดูเป็นแม่เรานะเดินข้างแม่อะไรไม่กลัวหรอ
ประสบการณ์เยอะครับบอสผมชอบมากสอนเลยได้
แปลกๆนะเรา
ตอนนี้คือจีบได้
จีบได้
ถ้าแม่แม่ดูอยู่จีบได้เปย์ได้
ได้
อาร์ตเป็นไรอ่ะ
ฮะ
อาร์ตเป็นไร
ว่าไอ้คือเรา
โอเคอาอาร์ตมาพี่เจนหลบให้หน่อย
ฮะ
อาอาร์ตเป็นไงบ้างจีบได้ไหมตอนนี้
ก็จีบได้ครับผมแล้วนั่นก็เหมือนพี่กีตาร์เลยเราต้องหาคนที่เข้าใจเรามากกว่าเพราะว่าเขาทำทำงานตลอดเวลาด้วย
คนที่จะเข้ามาจีบต้องคนประมาณไหน
ต้อง
ลักษณะนิสัยประมาณไหน
มีหูมีขนตามีจมูกดังหน้า
พี่เจนี่ได้เลยพี่เจนี่
ใจพี่เจนี่เลย
ปากปาก
ไม่จริงจริงไม่จริงอาอาแต่ชอบผู้หญิงไม่ใช่หรอว่าอาชอบผู้หญิงปากโป
จริงจริงๆมาคนมาคนปากแกแต่เป็นนี้มันใหญ่โผด มันแต่เราไปไต้หวันแต่ย่าน
เรียกว่า
หนาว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 
กลับมาไต้หวันกลับมาไต้หวันเจออันโอ้โหโปร ไม่ถึงร้องเพลงโปร ก็หา
ทักแชทแม่เลวิฟแม่สี่สิบกว่าพอดีครับผม น้องอาร์ตเจ้าชู้ไหม เอฟซีถาม
ครับผม
ไม่เจ้าชู้เนาะ
แต่ชอบคนมีอายุมากกว่า
โอ้ นี่เด็กมือหนึ่งอยู่ไหนห่างตัวตาขึ้นไหลอยู่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นอะไร
อ่าน้อง คงกำลัง puppy love อยู่คงคงต้องข้ามไหม
อะไรครับผม
คง puppy love อยู่ต้องข้ามไหมต้องถามได้อยู่
อ๋อถามถามได้ครับ
โอเคตอนนี้คนมาเข้ามาจีบได้ไหม
เป็นไปทีละคนครับผม
โอ้
ชอบความชัดเจนนะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่เจ้าชู้ไม่คุยเยอะเผื่อไว้
ใช่
ไม่ได้เผื่อเรื่องถูกไหม
ใช่ครับไม่ได้
ถ้าคุยเดียวคือคนเดียว
คนเดียวไป
ไม่ได้เผื่อว่าเผื่อวันนี้ไม่เอากูอีกคนนึง
ใช่ไม่ไม่มีอย่างนั้นครับเพราะว่าใจเขาใจเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้คือหน้ากล้องดีมาก ถือว่าผ่านงานโซเชียล น้องเจซีแกมมาลูก
ตอน
ตอนนี้มีรู้จักความรักหรือยังอะไรคือความรักหนูจักรู้จักยังลูก
ไม่ไม่รู้จักค่ะ
รักหนูตอนนี้รู้จักอะไรคือความรักรู้ไหม หนูรักใครบ้างตอนนี้ชื่อหนู
หนูรักครอบครัว
อืม ใครอีก
หนูรักย่าค่ะ
นี่คือความรักของหนู
ใช่
ในเวลานี้โอเคอันนี้ความรักของน้องซีแกมในเวลานี้รักครอบครัวรักย่า ทูชินจัง
รักน้ำรักปลา
รักเขา
รักเขารัก
ถ้าตอนนี้จีบได้บอล เอฟ ซี จีบได้บอลหรือแบบไม่ใช่ เอฟ ซี เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ที่แบบเขาดูอยู่ผ่านไปผ่านมา
อ่าได้ครับผม สเปคบอกครับหรือว่าอะไรครับ ให้ถามบอก
ไม่ได้ถามจ้าเราถามแป๊บนึงเนาะนางงามเราถามค่ะอย่าเพิ่งตอบ
เอาบอก
จีบได้
ครับผม
คนที่จะเข้ามาต้องเป็นคนลักษณะแบบไหนถึงจะเข้ากับชินจังได้มากที่สุด
สเปคเป็นคนที่ชอบหนึ่งคือร่าเริงแจ่มใสครับแล้วก็บอมวนอันนี้คือเปิดประตูเข้ามาได้เลยครับถ้า หนึ่งคือยิ้มแย้มแจ่มใส
บอมวนอาทิเช่น
อ่าอย่างเช่นแบบบอกบอกกูมึงอย่างเงี้ยนะครับแบบย่างหน่อยกับแบบบอกสุภาพใช่ครับพูดสุภาพ
ทุกวันนี้ไม่ชอบครับบูมึง
ใช่ครับชอบคนที่พูด <laughs> บ้าไป ชอบคนที่ ชอบคนที่พูดสุภาพแล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสยิ้มแย้มแบบเห็นหน้าเนี่ยเลยก็ยิ้มตลอดบ่บ่หนาบุญบ่หนาตึงใช่กันครับ
เอออ่ะสแตมเป็นไงบ้างลูกถ้าคนจะเข้ามาจีบหนูเป็นไงบ้างลูกต้องเป็นแบบไหนต้องเป็นผู้ชายยังไงคะ
ใจเขาใจเราค่ะแบบว่า หนูเป็น <coughs> ก็เหมือนที่พี่ที่ที่บอกมาว่าแบบทำงานทำงานตลอดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีเวลาให้ใคร อาจจะไม่ไม่มีเวลาให้ตลอดอะไรเงี้ยก็แบบอยากให้เข้าใจ กันแค่นั้นค่ะ หล่อ
ต้องหล่อ
ก็นิดนึง
ต้องเลือกหน้าตากันไหม
ไม่ค่ะ ก็ก็อาจจะดูอาจจะดูนะตอนแรกก่อนก่อนที่แบบเข้ามาอะไร
อืม อ่ะ กล้องวายุเขาคงไม่ถามแล้วเนาะ น้องเรียวลูก หนูชอบคนที่จะเข้ามาหนูประมาณไหนลูกแบบว่าสมมุติถ้าหนูจะต้องชอบในอนาคตอีกห้าปีสิบปีตอนนี้อาจจะไม่คิด
ชอบอ่าที่ดูแลเราได้ค่ะที่ปกป้องได้
ปกป้องแบบอาทิเช่น
แบบว่าอ่า อ่า ช่วยขนของขนอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
ขนของ เอ็นดู
ความรักแบบใสๆคีนๆพอ
รู้จักความรักแล้วบ่นี่
เอาก็รักครอบครัวรักคนรอบข้างของเรา
นี่
รักน้ำรักปลาเช่นเคย
ของเรา
เอาเขาบอกว่าแม็กด้วยเมื่อกี้เราถามแม็กใช่ไหม
ตึงๆแล้ว
อ่ะแม็กเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้โสดครับแบบโสดสนิทสนิท มานานมากครับ ไม่มีคนเข้ามาไม่มีใครเลย
เล่นคนเดียวไหม
เล่นคนเดียว <laughs> ไม่ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนครับมีความสุข
คนที่เข้ามาต้องเป็นประมาณไหน
คนที่เข้ามาครับจริงๆเป็นคนไม่มีสเปคครับขอแค่รู้สึกว่าถ้าถ้าคุยแล้วสบายใจก็ก็คุยบางทีแบบว่าบางคนอาจจะใช้เวลานานที่แบบว่าไม่พยายามที่จะเข้าใจว่า เราเหมาะเราแบบคุยกันได้หรือเปล่าบางคนคุยกันแค่นิดเดียวมันก็แบบมันรู้แล้วว่าจะไปต่อได้หรือว่าไม่ไปต่อได้ ก็ขึ้นอยู่กับอนาคตแล้วกันครับตอนนี้ตั้งใจ หาเงินก่อนครับ
อยู่กับแม่ เอฟ ซี
ใช่ครับ
เขาบอกว่าชาแตมเอ้ยน้ำมูลก็น่ารักนะเขาบอก
ค่ะ
เขามีเขามา
ค่ะ
อย่างอย่างน้ำมูลนี่ สมมติเอาอันนี้สมมติแบบเทียบผู้ชายต้องเป็นผู้ชายแบบไหนสมมติระหว่างเพื่อแบบสมมตินะอันนี้แบบเทียบ แบบน้ำอูนแบบ
ครูชินจัง
ครูชินจังแบบพี่แม็ก สามคนนี้สแตมชอบใคร ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มองเป็นไม่ได้มองเป็นคนนี้หรอกเป็นบุคลิกว่านี่แบบสามบุคลิกนี้
เดี๋ยวให้ยี่สิบบาท
ถ้า เดี๋ยวให้ยี่สิบบาท
แบบกล้องวายุ
สแตมระหว่างแม็กครูชินจังน้ำอูนบุคลิกทั้งสามแบบนี้ชอบบุคลิกแบบไหน
ใครบ้างนะคะ
แม็ก
น้ำอูน
แม็ก
แล้วก็
น้ำอูนชินจังไม่ได้มองเรื่องนิสัยใจคอหรือบุคลิกหรือภาพแบบแรกหรือทรง
ถ้าเป็นทรงหนูชอบทรงแบบพี่แม็กค่ะแบบดูเป็นคนแบบสูงสูงอ่ะหนูชอบคนตัวสูงกว่า แล้วก็ดูแบบว่า ไม่ใช่คนอื่นเข้ากับคนคนรอบข้างของเราไม่ได้แต่ว่าพี่แม็กดูเป็นคนแบบพูดกับทุกคนหมายถึง หัว friendly หัวกับทุกคนอย่างนี้แต่คนอื่นก็แบบ friendly นะแต่ว่าพี่แม็กหัวหัวเราะตลอดเวลา
อันนี้อันนี้ friendly อันนี้
มีความเป็นผู้ใหญ่มีความแบบ
friendly หรือเป็นบ้า
มีมีความแบบว่ายังไงอ่ะ
ผู้ชายอารมณ์ดี
ใช่ใช่ดูเป็นผู้ชายอารมณ์ดี
โอเคอ่ะ เปลี่ยนไปถึงเรื่องสำหรับจบไปแล้วเนาะทุกคนก็โสดหมดเนาะก็มีบางคนที่